สวัสดีครับวันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะนะครับ นกฮูกนะครับ มาดูนะครับ นี่จากไม้พยุงนะครับ นกฮูกครับสวยๆเลยนะครับ นี่ลูกค้าสั่งมานะครับ จำนวนก็สองร้อยตัวนะครับสองร้อยห้าสิบตัวนะครับ นี่นะครับเป็นไม้พยุงนะครับ เล็กๆนะครับ มาดูใกล้นะครับ นี่นะครับ นกฮูกนะครับ มาดูโดยรวมกันนะครับ ท่านใดสนใจก็โทรสอบถามกันมาได้ครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก หรือทาง ไอ ดี ไลน์ ก็ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง สาม เจ็ด แปด หนึ่ง หก หก นะครับ หรือทางเพจ Facebook นะครับ พิมพ์ว่าร้านสยามพุทธานะครับ ก็จะพบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยครับ ขอบคุณครับ